ในช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ หรือว่าเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะคะ จะมี festive หนึ่งค่ะ หรือว่าเทศกาลหนึ่งที่มีอิทธิพลมาจากทางฝั่งยุโรป หรือว่าทางฝั่งอเมริกานะคะ ก็คือเทศกาลฮาโลวีนค่ะ วันนี้ค่ะแบมได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการตลาดนะคะ หรือว่าแคมเปญค่ะในช่วงฮาโลวีนนะคะ มาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ โดยแบรนด์ทั้งหมดนะคะ เป็นแบรนด์ระดับโลกที่เพื่อนๆนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้กับธุรกิจของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะในรายการ Case Study ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับกรณีศึกษาทางธุรกิจนะคะ ที่จะนำไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆนะคะ หรือว่านำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของฮาโลวีนค่ะ แต่ว่าอยากรู้ใช่ไหมคะว่าฮาโลวีนเกี่ยวกับอะไรค่ะ ไปกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะ กลับมาต่อกันที่เรื่องของเราค่ะ ในช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ หรือว่าเดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะคะ จะมี festive หนึ่งค่ะ หรือว่าเทศกาลหนึ่งที่มีอิทธิพลมาจากทางฝั่งยุโรป หรือว่าทางฝั่งอเมริกานะคะ ก็คือเทศกาลฮาโลวีนค่ะ หลากหลายธุรกิจนะคะ หลากหลายผลิตภัณฑ์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมแคมเปญเกี่ยวกับฮาโลวีนใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะแบมได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการตลาดนะคะ หรือว่าแคมเปญค่ะในช่วงฮาโลวีนนะคะ มาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ โดยแบรนด์ทั้งหมดนะคะ เป็นแบรนด์ระดับโลกที่เพื่อนๆนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้กับธุรกิจของตัวเองค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือซอสไฮค่ะ หรือว่าซอสมะเขือเทศ ฟังแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คุ้นหูกันแน่เลยค่ะ เพราะว่าทุกคนนะคะต้องเคยกินซอสไฮแน่ๆในชีวิตเลย แล้วก็เป็นแบรนด์ซอสมะเขือเทศเนี่ยนะคะ อันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะ ซึ่งแคมเปญนะคะในช่วงฮาโลวีนที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดของไฮก็คือการเปลี่ยน packaging ค่ะ แล้วก็ให้คำนิยามของซอสมะเขือเทศใหม่นะคะ ไม่ใช่แค่ tomato sauce นะคะ แต่เป็น tomato blood ค่ะ หรือว่าเลือดของมะเขือเทศนะคะ การทำแคมเปญนี้ขึ้นมาของ Heinz นะคะทำให้เป็นที่พูดถึงทั้งบนออนไลน์นะคะ แล้วก็โลกออฟไลน์ค่ะทำให้มีผู้คนนะคะ เข้ามาสนใจแล้วก็ซื้อซอส Heinz ค่ะ ไปเป็นเลือดปลอมค่ะ ในการตกแต่งร่างกายนะคะ ในช่วงฮาโลวีนค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์ของ Heinz เลยนะคะ แล้ว Heinz ค่ะ ก็ได้ออก Heinz Blood Starter Kit Costume ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นกล่องค่ะที่มี packaging นะคะ หน้าตาออกแบบเป็นฮาโลวีนธีมค่ะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่แต่งตัวค่ะ เกี่ยวกับงานฮาโลวีนอีกค่ะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยนะคะจะถูกขายออนไลน์ค่ะ อยู่ในราคา สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แคมเปญนี้นะคะถูกจัดขึ้นในปีที่แล้วค่ะ ปีนี้นะคะก็ต้องมารอดูกันว่า ปีนี้ costume kit ของ Heinz นะคะ จะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างค่ะ และในแคมเปญที่สองเนี่ยนะคะทำให้เราหลุดภาพของฮาโลวีนไปเลยค่ะ เนื่องจากเราเคยคิดนะคะว่าผลิตภัณฑ์ฮาโลวีนค่ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ของเรานะคะ แต่ว่าในผลิตภัณฑ์ต่อมาค่ะ หรือว่า Temptation นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับเจ้าแมวเหมียวของเราค่ะ แต่ว่าเขานะคะได้ทำแคมเปญ Tasty Human ค่ะ หรือว่ารสชาติอาหารแมวนะคะ ที่เป็นรสมนุษย์ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แบมมองว่า นอกจากที่จะได้รับความสนใจจากทาสแมวทั้งหลายแล้วเนี่ยนะคะ ตัว Temptation ที่เป็นรสชาติมนุษย์เนี่ยก็ยังได้รับความสนใจจากบุคคลทั่วไป ซึ่งอาจจะไม่ได้เลี้ยงแมวด้วยค่ะ เนื่องจากคอนเซปต์นี้นะคะกับการทำผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์นะคะ ยังแทบจะไม่มีเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เลย Temptation เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยค่ะที่ทำขึ้นมา ซึ่งแคมเปญของเขาเนี่ยนะคะ จะมีประกอบไปด้วย packaging ค่ะ ตัว packaging นะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ ในแคมเปญของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มจาก packaging ที่เป็นตัวใส่อาหารแมวค่ะ จะเป็นรูปแมวนะคะ อยู่ข้างหน้าหม้อค่ะ แล้วก็กวนหม้อนะคะ เหมือนผสมอาหารค่ะ แต่ว่าในนั้นนะคะ ก็จะทำให้ดูมีลักษณะเหมือนเป็นคนค่ะ อยู่ในนั้นว่าจะมีแขนหรือว่ามีขาออกมานะคะ ซึ่งเป็น packaging สำหรับฮาโลวีนค่ะ และในส่วนที่สองนะคะ ก็จะมี ad ค่ะ ที่เป็น ad ออนไลน์นะคะ หรือว่าเป็น short video ค่ะขึ้นมา ตัวแรกที่เขาทำออกมาเมื่อในปีที่แล้วนะคะ จะเป็นคนค่ะ อยู่ในอ่างน้ำนะคะ แล้วก็มีแมวค่ะ มองเข้ามาที่คนนะคะ แล้วคนค่ะก็จะกระซิบนะคะ กับกล้องเบาๆค่ะว่าฉันคิดว่าถ้าแมวเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น แมวมันต้องกินคนแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะเอาอาหารลดคนเนี่ยค่ะ ให้แมวกินจนชินก่อน ในเมื่อวันที่มันตัวใหญ่เท่าคนเนี่ยก็จะได้ไม่กินเรา ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นกิมมิคด้านความฮาด้วยค่ะ เพราะมันไม่มีทางที่แมวนะคะ จะตัวใหญ่เท่าคนได้ แล้วก็เป็นจุดขายค่ะที่ทำให้คนเนี่ยนะคะ สนใจอยากดูตอนต่อไปแล้วก็ดูคลิปจนจบค่ะ และใน short video ที่สองเนี่ยนะคะ เนื้อหาค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ แต่จะเป็นคนนะคะ อยู่ที่เตียงค่ะ แล้วก็มีแมวค่ะมองเข้ามาค่ะ กระซิบในแบบเดียวกัน แล้วก็ใช้คอนเซปต์ในแบบเดียวกันนะคะ ขยายออกไปทำให้ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยม แล้วก็มีการแชร์เกิดขึ้นมากเลยค่ะ มาถึงแคมเปญที่สามนะคะ คนอาจจะมองว่าการทำแคมเปญเนี่ยค่ะ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ต้องเป็นอะไรที่ใหม่ๆนะคะ แต่ว่า Nike ค่ะ ฉีกทุกกฎความสร้างสรรค์เลยค่ะ เนื่องจาก Nike ค่ะทำความธรรมดานะคะ ให้กลายเป็นความพิเศษค่ะ ความธรรมดานี้ก็คือการออก Limited Edition ค่ะ Nike นะคะทำการออก Limited Edition เกี่ยวกับ Halloween ค่ะในทุกๆปีนะคะ จนทำให้เรื่องธรรมดาเนี่ยค่ะกลายเป็นเรื่องพิเศษ เพราะมันกลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้ว มันกลายเป็นเรื่องของ tradition ไปแล้วนะคะ ว่าผู้ที่รัก Nike นะคะ จะต้องคอยสะสม Limited Edition ต่างๆนะคะ หรือว่าผู้ที่ชื่นชอบ collection ที่เกี่ยวกับ Halloween นะคะ ก็จะสะสม Nike ค่ะ Halloween ของทุกๆปีนะคะ และในปีที่แล้วค่ะ Nike ก็ได้ออกผลิตภัณฑ์นะคะ รองเท้าค่ะ Nike ออกมา ซึ่งใช้โทนสีนะคะ เป็นโทนสีฮาโลวีนฮาโลวีนนั่นก็คือสีดำสีส้มสีครีมนะคะ เดี๋ยวจะแปะรุ่นแล้วก็ยี่ห้อไว้ให้ดูนะคะ เผื่อใครซื้อก็มาเล่าให้เราฟังได้นะคะ ว่าสวยไหมใส่สบายไหมแล้วก็match กับเสื้อผ้าได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งการออก product ที่เป็น Limited Edition เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นค่ะยอดขายนะคะ เนื่องจากก็จะมีการ unbox นะคะ หรือว่ามีการรีวิวค่ะสินค้าต่างๆ เนื่องจากเป็น Limited Edition นะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนค่ะ ที่จะได้เข้าถึงสินค้าหรือว่า product นั้นๆ ได้ค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ค่ะ เป็นที่พูดถึงมากขึ้นบนโลกออนไลน์ แล้วก็มีการรีวิวอะไรต่างๆ ค่ะ และในแคมเปญที่ สี่ ที่เรานำมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือการ collaboration ค่ะ หรือว่าการ collab กันนะคะ ระหว่าง Lego ค่ะ กับ Disney นะคะ ที่เป็น Star Wars ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะจะทำออกมาในรูปแบบของ short film ค่ะ ที่เป็นตัว Lego Star Wars นะคะ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮาโลวีนค่ะ แล้วก็จะมีการใส่กิมมิคต่างๆของเรื่อง Star Wars แล้วก็ตัวที่เป็น character ของ Star Wars เข้าไปใน short video นี้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากติดตามแล้วก็อยากรับชมนะคะ สามารถชมได้เลย เดี๋ยวบันจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ซึ่งการทำ short video นี้เนี่ยนะคะ การใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป แล้วก็การเกาะ festive นะคะทำให้มีผู้เข้าชมวิดีโอนี้มากกว่า สอง ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ และในแคมเปญที่ ห้า ค่ะ ในแคมเปญต่อมา ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เนื่องจาก Reese's ค่ะ เป็นขนมที่เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะ ด้านในค่ะ เป็นเนยถั่วที่เพื่อนๆ ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เป็นขนมค่ะที่ได้รับความนิยมมากเลยในช่วงฮาโลวีน เพราะว่ามี Trick or Treat ใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีการให้ขนมค่ะกับเด็กๆที่มาเคาะบ้านนะคะ จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้ Reese's ค่ะ สร้าง awareness นะคะ แล้วก็สร้างกิมมิคให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองค่ะ โดยทาง Reese's เนี่ยนะคะได้ไป collaborate กันค่ะ กับแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์นะคะ ที่ชื่อว่า Nextdoor ค่ะ ซึ่ง Nextdoor เนี่ยนะคะ เป็นการสนับสนุนค่ะ ให้ชุมชนค่ะ เกิดการปฏิสัมพันธ์กันค่ะ หรือเรียกง่ายๆนะคะว่าเป็นแอปค่ะสำหรับกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มหมู่บ้านนะคะ หรือว่าอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ โหลดแอปมาค่ะ แล้วก็ใช้ร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ service บริการต่างๆนะคะ ที่มีการแชร์ข้อมูลระหว่างกัน แลกเปลี่ยนข่าวสารนะคะ หรือแม้แต่ทักทายกันค่ะ เป็นโซเชียลมีเดียนะคะ ที่ครอบคลุมเฉพาะกลุ่มค่ะ แล้ว Reese's เนี่ยนะคะเข้าไปทำอะไรยกตัวอย่างนะคะ Reese's ได้เข้าไป collaborate กับ Nextdoor application ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะก็ได้เปิดตัว Treat or Trick Map ค่ะ ซึ่งอนุญาตให้ผู้ที่ใช้ Nextdoor application เนี่ยนะคะ ระบุสถานที่ที่ตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็บอกว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม Trick or Treat ค่ะทำให้เด็กนะคะ หรือผู้ปกครองค่ะ คนอื่นนะคะ สามารถล็อกอินเข้าไปใช้แอปพลิเคชัน แล้วก็ดูได้ว่าบ้านไหนอยู่ตรงไหนที่จะเข้าร่วม Trick or Treat นะคะ เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยค่ะว่าไปเคาะประตูบ้านไหนได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งแบมรู้สึกว่าแคมเปญนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ นอกจากเป็นการใช้เทคโนโลยีนะคะ มาสร้าง brand awareness แล้วยังเป็นการส่งเสริมนะคะ ความปลอดภัยในสังคม แล้วก็ส่งเสริมให้ในสังคมเนี้นะคะ เกิดปฏิสัมพันธ์กันที่ดีค่ะ ต่อมานะคะในแคมเปญที่ หก ค่ะแบมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งแคมเปญนะคะของ Burger King ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะกวน McDonald's มากๆเลยค่ะ เนื่องจากแคมเปญนี้นะคะ ทาง Burger King ค่ะได้ออกมาประกาศว่าในช่วงฮาโลวีนค่ะในปีที่แล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่แต่งตัวเป็นเจ้าตัวตลกนะคะ หรือว่าตัวตลกที่เป็นมาสคอตของ McDonald's นี่แหละค่ะ แต่เขาไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นมาสคอตของ McDonald's แต่ว่าทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าคู่แข่งของ Burger King หนึ่งเลยก็คือ McDonald's แล้วก็มีมาสคอตค่ะเป็นตัวตลก ทาง Burger King ค่ะได้บอกว่าถ้าใครค่ะแต่งตัวเป็นตัวตลกนะคะแล้วก็มาที่ Burger King ค่ะจะได้รับ Whopper ฟรีค่ะซึ่งจะมีจำนวนจำกัดนะคะห้าร้อยชิ้นเท่านั้นค่ะและแคมเปญในครั้งนี้เนี่ยนะคะไม่ได้มีแต่การประกาศออกมาเฉยๆนะคะแต่ว่ามีการทำ short video ออกมาเหมือนกันค่ะถ้าใครอยากดูนะคะแปะไว้ที่ด้านล่างเหมือนกันนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นวิดีโอที่บอกเล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเป็นชายวัยรุ่นค่ะขี่จักรยานมาแล้วก็เจอคล้ายๆว่าเหมือนเป็นผีตัวตลกอะค่ะขับรถตามมาเดินตามมาแล้วก็อยู่รอบตัวไปหมดเลยค่ะแล้วเขานะคะก็หนีมาเรื่อยๆค่ะจนเจอกับร้าน Burger King นะคะแล้วก็พยายามเข้าไปแอบในร้าน Burger King ค่ะแต่หลังจากนั้นนะคะเมื่อเขาสังเกตดีๆค่ะเจ้าตัวตลกพวกนี้ค่ะก็มีจุดหมายเดียวเหมือนกับเขาเลยค่ะก็คือมาที่ Burger King ค่ะนั่นนะคะเขาก็จะสื่อว่าตัวตลกทั้งหมดค่ะก็คือเป็นคนเหมือนกันค่ะที่มาที่ Burger King แต่งตัวเพื่อมารับ Whopper ฟรีห้าร้อยชิ้นนั่นเองค่ะซึ่งแคมเปญนี้นะคะมีแฮชแท็กด้วยนะคะชื่อว่า Scary Clown Night ค่ะซึ่งถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถไป search ดูได้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยที่มีการทำการตลาดในแนวนี้เนาะ Burger King ก็เอาเรื่องอยู่นะคะเนี่ยและในแคมเปญสุดท้ายนะคะที่แบมเอามาเล่าให้ฟังค่ะอาจจะดูเหมือนแคมเปญธรรมดานะคะแต่ว่าถือว่าเป็นหัวใจหลักของการทำแคมเปญหรือว่าการทำการตลาดเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากการทำการตลาดนะคะต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายของตัวเองค่ะเช่นเดียวกับ Dior นะคะที่ทราบว่ากลุ่มเป้าหมายของตัวเองค่ะอาจจะไม่ใช่ฮาโลวีนแบบเด็กๆค่ะก็เลยนำแคมเปญนะคะลิปสติกสีเข้มค่ะมาทำแคมเปญที่ชื่อว่า Dark Side of Halloween ค่ะหรือว่าเป็นแคมเปญที่เป็นการแต่งตัวฮาโลวีนนะคะหรือว่าใช้เครื่องสำอาง Dior ค่ะมาแต่งในรูปแบบของฮาโลวีนที่โตขึ้นในด้านของแบบอาจจะเป็นสาวแซบอะไรแบบนี้นะคะแบบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการทำการตลาดนะคะที่รู้จักกลุ่มเป้าหมายของตัวเองค่ะแล้วก็มีการโพสต์ลง Twitter นะคะแล้วก็ได้รับ engagement มากมายเลยค่ะหลากหลายคนนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าสายแต่งหน้าต่างๆนะคะก็ได้เข้าร่วมในแคมเปญนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านะคะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ Dior ค่ะหรือว่าเป็นการแต่งตัวนะคะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ Dior มาเป็นการเสริมค่ะและในแคมเปญครั้งนี้นะคะก็ได้มีแฮชแท็กด้วยค่ะก็คือ Dior Makeup Halloween ค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็เข้าไปดูในแท็กได้เลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเจ็ดแคมเปญในวันฮาโลวีนค่ะที่แบมเอามาฝากกันนะคะหวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะนำไปปรับใช้กับธุรกิจได้นะคะเนื่องจากปลายเดือนนี้ค่ะจะเป็นวันฮาโลวีนแล้วเพื่อนๆต้องรีบวางแผนกันแล้วนะคะยังไงก็สู้ๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย